สวัสดีครับ Learn D ทรี Minutes ในสัปดาห์นี้ก็พูดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับที่เราพูดเรื่องของอคติในการรับรู้ครับซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเราเราจะแก้ไขมันอย่างไรเมื่อให้มันไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับหรือให้เรามีสติมากที่สุดนั่นเองครับ แน่นอนครับผมมีภาพให้ดูภาพหนึ่งครับ เห็นไหมครับว่าบางครั้งอะครับความจริงที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีแนวโน้มมากมายที่เกิดขึ้นแต่เรากลับเลือกข้อมูลที่เราเชื่อเท่านั้นครับหลายครั้งการเกิด confirmation bias เนี่ยครับมันทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ยากและอีกหลายอคติที่เราเล่าไปในสัปดาห์ที่แล้วครับวันนี้ครับห้าเทคนิคที่เราจะเอาชนะอคติต่างๆมีอะไรบ้างอย่างแรกที่สุดครับคือเราต้องยอมรับก่อนว่าเรามีปัญหาเรื่อง bias หรือเรามีอคติผมเชื่อว่าแน่นอนไม่มีใครรับตรงๆหรอกครับว่าตัวเองมีปัญหาครับแต่เราก็ต้องมี mindset ที่เข้าใจว่าปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขได้ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราก่อนครับเพราะถ้าไม่ยอมรับแน่นอนว่าเราจะคิดว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นลองสังเกตรอบตัวดูว่าใครเริ่มไม่อยากทำงานกับเราเราเริ่มไปเป็นมลพิษไปเป็น toxic ให้ใครและเขาหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้เราหรือเปล่าถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต้อง awareness ได้แล้วครับว่าเรามีปัญหาอันที่สองครับคือเราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับยิ่งวันนี้การทำงานร่วมกันเราต้องรับฟังความเห็นของคนในทีมคนที่เกี่ยวข้องครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราทุกคนแตกต่างกันมันมีความหลากหลายเกิดขึ้นฉะนั้นการที่เขาไม่คิดเหมือนเรามันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ถูกต้องฉะนั้นครับผมเชื่อว่าการรับฟังแล้วหาจุดยืนจุดร่วมที่สามารถไปด้วยกันได้เป็นเรื่องที่ดีกว่าหากเราเข้ากระบวนการนี้ได้นะครับผมว่าอคติหรืออีโก้เราเนี่ยจะลดลงมาพอสมควรเลยอันที่สามครับเวลาเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรให้เกิดขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรามองออกก่อนมองเข้าคือเราพยายามมองหาหลักฐานมายืนยันหรือสิ่งมายืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนครับเพราะสุดท้ายแล้วแนวโน้มเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเรามักจะมองเข้ามาว่าตัวเองเคยเจอตัวเองคิดแบบนี้ใช่แบบนี้แบบนั้นต้องถูกแบบนี้ต้องใช่อาจจะไม่ใช่ครับลดการใช้ความเชื่อหรือประสบการณ์เดิมๆของเราอันที่สี่ครับคือมีสตินะครับรู้ตัวเองครับจะช่วยลดการมีอคติกับคนอื่นๆได้และสุดท้ายครับสิ่งนี้สำคัญมากเขาบอกว่าเราต้องฝึกการอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญาครับความรู้บางอย่างถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมเราอาจจะชัดเจนยืนยันหนักแน่นในบางสถานการณ์ผมเชื่อว่าเราก็ต้องอ่อนให้เป็นบ้างเพื่อจะเติมสิ่งเหล่านั้นเข้ามาครับเราไม่ได้เก่งที่สุดเราไม่ได้เยี่ยมที่สุดฉะนั้นการรับฟังคนอื่นการเรียนรู้จากคนอื่นเป็นสิ่งจำเป็นในการทำงานร่วมกันและนี่คือห้าเทคนิคในการลดอคติที่อาจจะเกิดขึ้นและส่งปัญหาแน่ๆในการทำงานและพบกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ